สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ชีวิตล่าสุดจิ๊กกี๋ จุฑามาศอดีตนางเอกแต่งเศรษฐีมีลูก3กลับมาเป็นคุณนายเท้าไม่แตะดินจำกันได้ไหมกับจิ๊กกี๋ จุฑามาศ จันทศรอดีตนักแสดงชื่อดังที่ห่างหายจากวงการไปนานกว่า10 ปีหลังแต่งงานมีครอบครัวกับสามีมหาเศรษฐีโอ๊ตจิรัตน์นิธิอนันตพรและมีลูกด้วยกัน3คนล่าสุดหวนคืนวงการเป็นผู้จัดละครเรื่องบางกอกนฤมิตให้กับช่องวัน 31 จิ๊กกี๋ จุฑามาศ จันทรเป็นอดีตนักแสดงสาวหรืออดีตนางเอกยุค 90 ที่เคยมีผลงานการแสดงละครปัจจุบันผันตัวมาเป็นผู้จัดละครและกำลังเปิดคลินิกความงามตรงเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์เลียบทางด่วนรามอินทราเจ้าตัวเป็นเจ้าของบริษัทรับผลิตละครและโปรดักชั่นเฮาส์แบบครบวงจรที่ชื่อว่า JP Dodger and Son เจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพระดับพรีเมียม Dodger Brand เต้าหู้ไข่ไก่บรรจุกระป๋องตราลูกสาวและขนมปังสังขยาลาวาปัจจุบันจิ๊กกี๋หน้าตายังสวยเหมือนเดิมแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยทีเดียวหลังห่างหายจากวงการบันเทิงไปกว่า10 ปีแต่งงานมีครอบครัวและเลี้ยงลูกๆทั้ง3แต่ก็ยังเป็นคุณแม่ยังสาวมากเพราะดูแลตัวเองดีเห็นจิ๊กกี๋ลงภาพออกกำลังกายตลอดด้วยความสวยและมีความสามารถมากแฟนๆหลายคนก็บอกว่าอยากจะเห็นจิ๊กกี๋กลับมาเล่นละครด้วยไม่รู้ว่างานนี้จะมีลุ้นหรือเปล่าครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ